สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์ครับแล้วก็ฝากให้ไปติดตามอีกหนึ่งช่องทางนั่นคือช่อง TikTok ช่างบิ๊กบุรีรัมย์โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับงานอะไหล่ชุดนี้ดูเลยนี่มีโอ แต่ก่อนจะเข้ารายละเอียดนะครับ ก็ต้อง ประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ว่าสำหรับงานอะไหล่นะครับ ตอนนี้ แบบที่เซ็ตนะครับคิวเยอะมาก ขอคนที่รอได้จริง ๆ เท่านั้นนะครับ เพราะว่าการเซตของผมเนี่ยผมเซตให้ทุกอย่างนะครับ ก็คือคุณสามารถเอาไปประกอบเครื่องได้เลย ก็คือว่าถ้าเซตผมคิดมาแค่1,000 บางทีก็เซตให้ฟรีถูกไหม ซึ่งเอาจริงถ้าชิ้นงานแบบที่ผมเซตแล้ว ผมประกอบที่ร้านผมเนี่ย แค่ติดเครื่องแล้วก็ไล่อีกนิดนึง ได้เป็นหมื่นกว่านะครับหมื่นกว่า20,000เลยนะได้ค่าแรงค่าไล่นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นขอคนที่รอได้ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูรายละเอียดกัน อันนี้เป็น แข้งมีโอที่แตกไม่เกี่ยวนะครับ ผมเอามาเป็นห้องแข้งใส่ข้อ เพราะการเซตของผมเนี่ยคือเซตแบบประกอบจริง ขันน็อตใส่ปอนจริงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย อ่ะวัดโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ขออนุญาตถอดน็อตออกเพราะคลิปจะได้ไม่ยาวเนาะโอเค รายละเอียดคือชุดมีโอ4วาล์ว66 ชัก 5 มิลประเก็นตีนเสื้อ 9 มิล นะครับอ่ะมาดูงานกันอ่ะดูเสาเสื้อเนี่ยผมแต่งอะไรให้เรียบร้อยเลย ระยะเสาอะไรได้หมดนะครับอ่ะถอดออกมา อันนี้มีการหย่อนวาล์ววัดแล้วนะครับ ว่าลูกสูบพ้นนะครับ เปิดมาดูนี่ ฝาแทง pot ไปให้แล้วนะครับ แทงเบ้าทำอัตราส่วน วัดอัตราส่วนสำหรับรถคาบูที่ใช้น้ำมัน 95 E85 อะไรเรียบร้อย pot ไอเสียแต่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูเสื้อสูบเสื้อแท้ตีปอก นี่นะครับลื่นๆเลยนะครับ นี่ นี่เห็นไหม นะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมปั่นรอบหนึ่งนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ แบบลื่นๆเลยนะครับ ก็คือ การันตีงานให้เลยนะครับ นี่มาดูงานนี่ หัวลูกสูบตกในระยะที่ปลอดภัย นะครับอ่ะถอดออกนี่ เสื้อตีปอก โอเคครับ นี่ประเก็น สามารถลองประเก็นกระดาษได้อีกนะครับ แล้วก็รู้ตัวเลขด้วยนะครับ ในการทำงานแบบเรา นี่ขอบแหวนลูกสูบคือ เต็ม limit แล้วนะครับ บางกว่านี้ไม่ได้นะ ถ้าบางกว่านี้เดี๋ยวมันแตกนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะจัดชุดอะไรแล้วก็เดี๋ยวมาพูดกันอีกทีนึงเรื่องรายละเอียดของมัน โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็แยกอะไหล่ออกจากแข้งเรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูอะไหล่กันเลยรายละเอียดกันนี่นะครับ ชุดอย่างนี้เลยพร้อมใช้งานนะครับ ตกอยู่ที่ราคาชุดละ 16,500 บาท เท่านั้นนะครับ พร้อมเซ็ตเลยนะ โอเค อันนี้นี่ให้ดูงานอีกทีนึงแบบเร่งรีบเลยนะ นี่ครับ ตีปอกนะครับ เชื่อมนะครับ เป็นเสื้อแท้นะครับผม อันนี้ฝา แต่งให้เรียบร้อย อันนี้ข้อเวียงเป็นก้าน GTO นะครับนี่ GTO นะครับถ่วงทองแดงเนียนๆนะครับผม ถ่วงทองแดงเนียนๆเลย แล้วก็มีอะไรลูกสูบปาดหัวหลบวาล์วประเก็นตีนเสื้อปีเนียมประเก็นทองแดง อันนี้ปึ๊บ คือครบชุดทุกอย่างผมเซ็ตไปให้แล้วนะครับ ก็ พร้อมซิ่งนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครสนใจก็สั่งได้นะครับสำหรับชุดนี้ก็ go to ภาคเหนือครับผม สวัสดีครับ
Like an earthquake.